สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะ พาท่านผู้ชมมาเจอ อ่าสวนข้าวโพดนะคะ ซึ่งสวนข้าวโพดนี้นะคะเป็นสวนข้าวโพดแบบออร์แกนิกนะคะณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์มีการกำหนดพื้นที่เพียงเล็กน้อยนะคะในการสร้างสรรค์ตลอดจนถึงการเพิ่มสีเขียวในพื้นที่ทำการเกษตรนี้นะคะและก็พื้นที่นี้ได้ใช้เป็นแหล่งการศึกษาของนิสิตนักศึกษาใน ระดับของมหาวิทยาลัยที่กำหนดขึ้นในระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนะคะมุ่งมั่นพัฒนาเด็กโดยให้เด็กเนี่ยนักศึกษาเนี่ยนะคะลงการลงมาทำการฝึกในการปลูกจริงในการดูแลจริงแล้วก็ กระบวนการในการดูแลในการปุ๋ยตลอดจนถึงการปลูกแล้วก็เมื่อเกิดผลิตผลแล้วนะคะช่วงระยะเวลาในการเก็บและการสร้างมูลค่าเพิ่มตลอดจนถึงการจำหน่ายและก็การกำหนดราคานี่จึงถือว่าเป็นหลักสูตรในระดับอุดมศึกษานะคะที่มีการกำหนดขึ้นที่ให้ นักศึกษาที่มีความสนใจในด้านของการเกษตรนะคะต่างๆได้มาศึกษาเรียนรู้และก็ได้ปฏิบัติจริงไม่ใช่แต่เพียงทฤษฎีเท่านั้นแต่ได้ลงพื้นที่ในภาคปฏิบัติจริงนะคะอันนี้ก็เลยเอาบรรยากาศของไร่ข้าวโพดที่มีความสวยงาม ของมหาวิทยาลัยมาให้คนได้ชื่นชมนะคะจากอาจารย์ yasothara Siriphaprapagon ค่ะ